สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงป๊อกรู้สึกหิวข้าวนะครับ นั่งไปนั่งมานะครับ ก็เลยแบบ เดินลงหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม ไปเจอหน่อไม้อยู่2หน่อนะครับ ก็เลยเอามาแกงนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะแกงแบบอร่อยที่สุดใน3โลกนะครับท่านผู้ชม มีใส่ไข่มดแดงด้วยนะครับ ใส่ไข่มดแดงให้ดูหน่อยสิ ไข่มดแดงเนี้ย ไข่เท่าหัวเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้อย่าเอามาใกล้ เดี๋ยวมันใหญ่เกิน เดี๋ยวไปทิ่มตาคนดูอีก ดูสิครับท่านผู้ชม อันนี้ไข่มดแดงนะ ไปหามากับมือเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ ใส่ช่องฟิตไว้นะครับ ก็อยู่ได้หลายเดือนเลยนะครับ
เป็นปีอะ
เป็นปีเลยนะครับ
ยืด
แล้วก็มีอะไรใส่อีก เอา
อะไรนะใบนี่
ใบแมลงลักนะครับ หรือว่าผักคุณตูนะครับ
ใส่พร้อมกันเลยนะ
แล้วก็ ผักขานะครับ รู้จักผักขาไหมครับท่านผู้ชม หรือว่าชะอมนั่นแหละครับ โอ้ยเหม็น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 เร็ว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 หิวแล้ว หอมไปยันปากทางแล้วนะครับ อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ย กลิ่นมันเตะจมูกตึ๊บตึ๊บเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย รู้สึกหิวข้าวแล้ว ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ปิดนี้
เดี๋ยวมาพ้อกันอีกทีนะครับ ระหว่างรอก็ ดูนะครับท่านผู้ชม ดูใบกล้วยไปพลางๆนะครับ ลมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ลมหมุนหรือเปล่าเมื่อกี้มา โอ้โห นึกว่าจะยกหลังคาบ้านไปแล้วครับ แรงมากเลยนะครับ โอ้ดูสิครับท่านผู้ชม โอ้โห ลม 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 ลมพัดตึ้งเลยนะครับท่านผู้ชม สุดยอดเลย หิวข้าวแล้วกินข้าวก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไฟจะดับแล้วนะครับท่านผู้ชม แถวนี้ยิ่งหาสัญญาณยากอยู่นะครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็มี ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่งนะครับท่านผู้ชม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วก็ผัดปลาทูนะครับ 2ตัว
มันยอดมาก
ถ้ามี3ตัวจะเป็นปลาทีนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นปลาทูนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ อาหารบ้านๆนะครับท่านผู้ชม พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับผม สวัสดีครับปูนปูน